โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการหนึ่งที่ได้รับทุนสนับสนุนจากกฟผ.นะครับ จะเน้นในในส่วนของเรือท่องเที่ยวที่เป็นรูปแบบที่เป็นเรือไฟฟ้า เน้นเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน นะครับ แล้วก็ในส่วนของการปล่อยมลภาวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศ นะครับ แล้วก็ทางเสียง นะครับ เราก็เลย ขอทุนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะพัฒนา รูปแบบการท่องเที่ยวนะครับ ในส่วนของ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวในเขื่อนเนี่ยนะครับ ซึ่ง ทางกฟผ.เนี่ยก็จะมีทรัพยากร แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้อยู่นะครับ เราก็พยายามที่จะเอาเทคโนโลยีนะครับที่ เราสามารถที่จะ พัฒนานวัตกรรมพวกเรือไฟฟ้าเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับในเชิงพาณิชย์ ต่อไป ในส่วนของตัวเรือนะมีความยาวนะครับประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดประมาณ สิบห้า คนนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็สามารถที่จะบรรทุกได้มากกว่านั้น ทีนี้ในส่วนของระบบตัวเรือเนี่ยก็เราก็จะแบ่งออกเป็น สอง ระบบ ก็คือจะมีระบบขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ เราก็ใช้แบตเตอรี่นะครับลิเธียมเนี่ย ขนาดประมาณ สี่สิบหก กิโลวัตต์ฮาว ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเราก็เลือกประเภทที่มีอายุการใช้งานยาวนานนะครับ อีกระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบที่เอาไว้สำหรับรองรับการการอัดประจุจากระบบโซลาร์เซลล์ จะมีชุดแบตเตอรี่ ประมาณ แปด กิโลวัตต์ฮาว เพื่อที่จะเอามาใช้ในระบบปรับอากาศ ระบบไฟในเรือ ตู้เย็นแสงสว่างทั้งหมด ระบบขับเคลื่อนเนี่ยเราใช้ตัวมอเตอร์นะครับขนาด สิบห้า กิโลวัตต์นะครับจำนวน สอง ชุด ตัวเทคโนโลยีที่เราพยายามเลือกเนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนที่เป็นระบบขับตรงนะเลือกมอเตอร์เนี่ยขนาด หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับแล้วก็ขับตรงกับใบจักรเรือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะลด ในส่วนของการสูญเสียนะครับ อย่างเช่นชุดเกียร์เนี่ยพยายามตัดออกนะครับ ก็จะเหลือ อ่าก็จะทำให้ตัวระบบเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ส่วนระบบการชาร์จนะครับ ตัวนี้เราใช้ระบบแบบ ดี ซี Quick Charge ระหว่างการชาร์จเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะใช้แรงดัน ที่ขนาดเท่าไหร่ ก็จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมง ระหว่างรอบการใช้งานเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวเรือของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ประมาณ สามชั่วโมง นะครับหรือ ถ้าเทียบเป็นระยะทางเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรสำหรับจุดเด่นของตัวเรือไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่การประหยัดพลังงาน ต้นทุนของพลังงานนะครับถ้าเทียบกับเรือเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความแตกต่างอยู่ประมาณสามเท่า นอกจากนั้นจะเห็นได้ว่ามีเสียงที่เงียบ ระดับความดังของเสียงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เดซิเบลสำหรับเรือลำนี้เราก็พยายามที่จะ ออกแบบรองรับการใช้งานสำหรับการท่องเที่ยว เป็นแบบครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มขนาด สิบถึงสิบห้า คนเนี่ยนะครับ โดยเราก็ใส่ฟังก์ชันอย่างเช่นโต๊ะนะครับที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์เอาไว้สำหรับนั่งชมวิวหรือการนั่งบริเวณชั้นบนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเราก็มีพื้นที่ให้สามารถที่จะขึ้นมาชมวิว ในในลักษณะที่มุมกว้างนะครับแล้วก็สามารถที่เห็นวิวได้รอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา พื้นที่หน้าเรือก็สามารถที่จะยืนที่จะรับลมเวลาขณะเรือวิ่งได้สำหรับ การพัฒนาเรือไฟฟ้าเนี่ยเราก็พัฒนามาหลายรุ่นแล้ว เพราะนั้นทางเราเนี่ยก็สามารถที่จะออกแบบเพื่อที่จะไปรองรับ นะครับตอบโจทย์ลักษณะการใช้งาน เราก็ยินดีที่จะให้บริการตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาครับ